พี่น้องเอ้ย
สวัสดีจ้าพี่น้อง ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบอมลีลูกอีสาน Channel จ้า มื้อนี้บ่มีหยังหลายจ้าพี่น้องมื้อนี้สิพามาขุดกะปูคือเก่าจ้าพี่น้อง ก่อนสิไปรับชมคลิปขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้นำเด้อจ้าเด้อ ไปกันเลยจ้า ได้ละตัวจะตัวหนึ่ง
กระปู
ลึกมากเลยกระปู
โอ้ถึงแล้วครับ คุณลูกพง
เห็นโพงมาพี่น้อง ออกมาลูกออกมา
นี่นะครับพี่น้องเอ้ย
ไหนดูดิ
ตัวเมีย
ปื๊ดพี่น้องเบิ้ง ตัวยังไง เดี๋ยวเด้อ
โม
เขียนที่โมบอก อ้าว
กระปู ปูว่ามีพี่น้อง
กระปูไม่มีหรอ
ถึงแล้ว นี่พี่น้อง
หุ้งกระปูพี่น้องเป็นสีเด็ดหุ้งกระปู ทำท่าเขียๆด้วย
ไหน นี่มาขุดตรงนี้ก็ได้นี่ โล่งๆเลย นี่
เห็นไหม หูนะ
ดูไม่มี
ได้ไรพี่น้องใช่ละ เอาหามึง นี่
เนี่ย
โอ้
โอ้ย
ย
ด้ามเสียมเด้อ รีบออก ก่อนจะโดนไปต้มก่อน นี่นะครับพี่น้อง ปาดตัวเร็ว
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวนะ อ่ะให้ทองเบิ่งก่อน
ตัวเมีย
ตัวเมีย
มีตัวเมียครับตัว
มาพี่น้องมา มาขุดกะปูนำกัน แดดกะแฮง ตัวเมียเหรอ
ตัวผู้
อ๋อ ตัวผู้พี่น้อง
ดูกะปู จบ
ไหนอะ นี่เหรอ แป๊บนึงนะ
สมองเราไปไม่ได้แล้วไง
ก็ใช่ไง
อ๋อ นี่คือว่าเห็นมาปื๊ดหมด นี่ยุติ
แม่น ขุดไปอีก มันอาจจะบ่ทันฮอดก็ได้
โอ้ ใหญ่เลย
นี่พี่น้อง ตัวบักใหญ่เลย หมี มันต้องมีคนมาสั่งมาซื้ออยู่แล้วล่ะ
ทุ่งๆ ดิ ตัวอย่างนี้แล้วประมาณน่ะ สามารถเขา
ป๊าด พี่น้องเบิ่ง เออ ตกหลุม ป๊าด พี่น้อง
ไม่จับหรอก แต่มันดัก ตัวใหญ่พอได้นะคุณ
ไหน ไหน ไหน
นี่ อันนี้ตัวเมีย นี่
ตัวเมียพี่น้องได้อีกแล้ว ใส่ได้ โอ้ เห็นป่ะพี่น้อง จ้า พี่น้อง อันนี้ก็คือผลงานที่ได้หลังจากที่ไปขุดกะปูมา ตั้งแต่เช้าจนว่าฮอดตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมง อันนี้ก็แล้วค่ะ มีตัวน้อยตัวใหญ่ค่ะ คากันไป ก่อนสิจบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งให้นำด้วยครับเด้อ สวัสดีครับ